อ่ะเอาออกให้ก็ได้ ติด
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะคะ ดีกว่า เอาเลย
โฟมมี่ทำอะไรอ่ะ
ขนมโย
ขอกินหน่อยนะ พูด งั้นก็ขอกินละกันชิ้นนี้
ทางข้างนั้นน่ะ
อร่อยจังเลย งั้นถุงนี้นะขอละกันนะ
เอามา
พูด อร่อยมากเลย
น่าอีฟขี้แกล้งจังเลย ไปดีกว่า ไอติมน้องหมีน่ารักแล้วก็ น่าจะอร่อยนะ
โฟมมี่กินอะไรอยู่อ่ะ
ไอติม
โอ้อร่อยไหม
อร่อยสิ
ติด อ่ะเอาออกให้ก็ได้ ติด
นายแกล้งทำไม
ก็อยากให้โฟมมี่เย็นๆไง
เอ้าฟางเล่นอะไรอยู่เนี่ย ฟางเล่นไทโบลีนนี่เองเดี๋ยวจะต้องไปแกล้งสักหน่อยละ เดี๋ยวฉันจะเอาคืนตอนที่เธอเผลอนะ ไม่ได้หรอกไม่ กลัวเห็น พุทโอ้ยแม่น้องจะหายหยุดนะ ไม่หรอก มันไม่ หกหรอกนะ เดี๋ยวมันก็จะล้นหรอก เล่นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาคืนให้ดู